เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย no
ล้างแล้ว
no please please
ไอ้เหี้ย
<laughs>
หล่อไป
ความโยนอยู่กับข้า
ยุงมันไม่ฉลาด
ความโยนจะสถิตอยู่กับข้า
ชอบโยน
ชอบโยนเกมไงแล้วก็ไม่
โง่ รับไม่ได้
ชอบโยนเกมแล้วก็บอกคนอื่นว่ามันตั้งใจเหรอเฮ้ย
ไม่ได้ตั้งใจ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 
ไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ตั้งใจโยน
ไม่ได้บอกดิไม่ตั้งใจ
โยน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมขนาดบูมยังบอกเลยว่าโยนนี่อ่ะ
ไม่ใช่โยน โยน เฮ้ย ไอ้บุ๊กป่าแทนกู
นี่แหละสุดยอด
ทำไมอ่ะ อ๋อมึงอยากรำโชว์ใช่ไหม
กูจะเล่นฟลอเรนติเนียล
มึงจะโชว์เหรอ
ใช่ มีคอมโบทั้งทีต้องใช้กันหน่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอ ซีเนียลไบกันเล่นซีเนียลเหรอ
เฮ้ย เซต
บ้า
เซตเซตเซตไอ้ที่นี่มันควรใช้อะไรวะมันมีแต่เซตเวทเซตเวทมีทำไมเนี่ยอะไรวะ
มีแต่เซตถึกอะไม่มีเซตนี่เลยทำเลยเลย
เซตเวทเซตเวทเซตเวท
เซตเวทเหรอเซตเวท
เออเซตเวท
ไม่เล่นเซตเวทดีเล่นเซตถึกดีฮัลโหลไม่เล่นเซตเวทหาอะไร เซตเวท
เอากูไม่รู้ตัวนี้
เซตเวท
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวตัวนี้เป็นแทงฮัลโหลเซตเวทเหี้ยนะ
ไม่เซตเวทเซตเวท
มันจะไปใส่ล้วงเหรอมันจะไปล้วงใคร
เซตเวทเซตเวท
มันมีของเวทไอ้นั่นด้วยอ่ะเออมันมีพวกไอ้นั่นด้วยของ
มึงดูป่าให้กูด้วยไอ้ห่ากูเสียไอ้พวกเด็กไอ้เนี่ย
เข้าโหมดปกติปุ๊บโยนเกมได้เวลาโยน
สอนหลักฟลอเรนติโนมาแล้ว
ใจเย็นไอ้น้องชายใจเย็น
อีสานมันเอาคิวมาสองอันเลยว่ะแล้วเอาคิวมาด้วยวะ
มึงไหวใช่ไหมเดินล่างอ่ะมึงไหวใช่ไหม
ไม่ได้การ
กูจะ
ลี
ขอ
ได้
ลาเอาคิวมาด้วยเอามาทำไมวะ
ทันที
เอ้ยกูถามหน่อยดิตอนนั้นมึงเชิญกู1-1แล้วตอนนั้นมึงก็ออกไปคืออะไรวะ
ตอนนั้นกูเน็ตไม่ดีเว้ย
ในการมา
ใช่เหรอวะ
ปีของนี่นานแค่ไหนวะฮะ
เออ
ไอ้โง่ นี่
กูรักศักดิ์ศรีมาเลยกู
คือแม่
ไปช่วยฟาร์มสี่คน
รักศักดิ์ศรีมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูจะระเบิดโล่ใส่มึง
เด็กเหี้ยมึงเอาอีกแล้วนะที่ดีอย่านะ กูสารรักศักดิ์ศรีตัวเองไม่ฆ่ามึงเลยนะเว้ยมึงเห็นปะ เฮ้ย
เยอะ
เห็นปะ
โล่จากสีแต่ก็ชนะใช่ไหมมึงอะ
อืม
มันคำปลอมเลยว่ะไม่เอาละ
ปราณดอกไม้รูปแบบที่หนึ่ง ลำสายฟ้าแลบ
นี่เราไหม
เงียบปากไปเลยเงียบปากเลย
อันนี้ไม่กากากแท้พูดมาก
<laughs> ตายแน่ขอให้ตาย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 
เฮ้ย มันตาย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 สวย
เออ
โอ้ยหนีออกมา
เฮ้ยได้เนี่ยเฮ้ยได้ปะวะ
มันจบบนมันจบบนมันจบบน
ได้รับทราบ
ได้ปะวะมันก็ได้
มันจบบนมันจบบน
รับทราบกูก็จะจบบน
กูอึดขนาดนี้
เพิ่งมาครับ
เซ
ปราณดอกไม้รูปแบบที่หนึ่ง
ฆ่าได้ต้องฆ่าได้ดิ
ไม่ตาย
<laughs> ถ้าเอาอีกสกิลอาจจะตายก็ได้นะ
เออ
สกิลอาจจะตายก็ได้
มีแต่คนโง่แล้วออกซีคิวมาเพื่อความหิว
มึงเอาเอสคิวมาจับ
มันเก่งมันเก่ง
<laughs> บูมบูมจีจีเฮ้ยไอ้บูมกูกำลังไปสนุกกับพวกมึง
แป๊บนึงกูกำลังลำอยู่
สนุกอะไร
กูก็รำเหมือนกัน
ถอย มันกลัว
เฮ้ยเฮ้ยตรงนั้นนะตรงนั้นนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปหามึงหมดแล้วน่ะ
เฮ้ย
ตูมช่วยอยู่บูมบูมจีจี
ตาย ตาย
บูมจีจีแย่ละ
กูรับอยู่กูรับอยู่ เฮ้ยไม่มีใครมาช่วยกูเลยอยู่ damage ไหนฮะไหนฮะ damage ฮะ
ไอ้ไปไรสัตว์ไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลยไหมกูเห็นมึงแล้ว
อยู่ไม่แข็งเลยอ่ะเดี๋ยว
เฮ้
อยู่ไม่แข็งเลยดู
โถ่เอ้ย
ปราณดอกไม้รูปแบบที่หนึ่ง
น่าจริงลำสวนนี่เวะ
ปราณไป
มึงแพ้มาหลอดอะไรอยู่มึง
เซเลเทียมันต้องการอะไรวะต้องการอะไรวะ
กูไม่ได้แพ้
ติดคีบผมติดคีบอะติดคีบติดคีบ
อยากได้คนนี้ขนาดนั้นเชียว
ปราณดอกไม้รูปแบบที่หนึ่งเฮ้ย
เราอยู่ก็
ไม่ตายเลยตายเนี่ย
ไอ้แค่ได้ดีๆหน่อยเฮ้ย
ไม่เขาว่าดีขนาดนี้เนี่ย
เล่นดีแล้ว
ไอ้เชยเกือบตายแล้วน่ะ กูจะไปแล้วกูจะมาแล้วกูมาแล้ว
มาดีมาดี มาดีมาเรามาดี
เรียบร้อยมันหนี
เซตเชียร์ไปไหนวะ
โอ้ไอ้บุ๊ก
เฮ้ย เฮ้ยเอาตายเอ้า เฮ้ย
สวย
โอ้โหต่ออย่างนี้ <laughs> ไม่รอดดิ
กูจะกันมึงยังไงดีเนี่ยมันล็อกเป้าหมาย โอ้
โอ้โหต่อ
มันล็อกเป้าหมายอ่ะไม่หนุกเลยอ่ะขอ
ลานนกได้ด้วย
นกแล้วกันขอตอบแทน
บุ๊กรีบไปเจอหมดเลย
target lock on นี่เฮีย
ขอนกแทน
บุ๊กวิ่งบุ๊ก
target lock on อันหนึ่งคิดตกกูมีอะไรแค่นี้แหละไอสัตว์ใจเย็น
วิ่งบุ๊ก มา
เดี๋ยวใจเย็น
มึงต้องเร็วกว่านี้ไหมเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ไม่ใช่ซายเบอร์สตีมไอสัตว์ไม่ใช่ซายเบอร์สตีม
โอ้ถ้าวิ่งเร็วเหมือนไอ้
เฮ้ยดีดีมึงให้มันห้าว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 อีกให้มันห้าวอีก
พวกนายช่วยด้วย ไปนู่นแล้วเอ้ย
ไปไหนแล้ววะ
นู่นอะ
เฮ้ยเฮ้ยมาหลอดกดสปรินต์ไปหาพวกมึงอ่ะ
ทำไมกูไม่สามารถโดดได้ไอ้ที่วีล่า stun อีกแล้ว
เอ้ยเฮ้ย
มาหลอดกำลังไปหาพวกมึง
เชียร์ damage ไม่พอเลยเนี่ย
ควรจะออกอะไรวะ เอาเนี่ยกัน
เอ้ยออกมาออกทันออกทันออกทัน
สถานะสถานเวท ไปดิ
กิ้งสิวะ
ปราณเก็บงาน
วิ่งตามแล้ว
เออบัน
รูปแบบ
ไปแล้ว
ดอกไม้เฮีย
ที่หนึ่ง
เฮ้ย
เร็วๆเอาอีกต้องเอาอีกต้องให้คุ้มเอาให้คุ้ม
เทพเจ้ารำดอกไม้
ว่ามันหลุดเลือดเปล่าวะหลุดเลือด
ดูดเลือดดูดเลือดเราจะมาหากูด้วยแหละทุกคน
สวยไม่มีดอกไม้
แย่แล้ว
จบแล้วเฮีย ถ้าเกิดมันเมื่อกี้กูกลับมาทำพร้อมตินะกู
ปราณอ่านเกมรูปแบบที่หนึ่ง
ได้โดดพร้อมดีด้วยเมื่อกี้กูได้โดดพร้อมดี
เฮ้ยมัน
ยุ่งอย่าพึ่งดิ
เอาแล้วเหรอ
กูเอาเองอ่ะ
ใจเย็น
เฮ้ยแย่ละ
สวยดีสวย
ตายแทนเหรอ
มึงตายเพื่อกูเว้ย
ไม่หนุกเลย
นี่คือโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยที่ชอบโยนจังวะ
ชอบโยนเหรอชอบโยนแล้วบอกว่ามันตั้งใจเฮ้ย
แล้วเราไปพูดใหม่นะทำอะไรก็ดูตัวเองหมดอะไอ้ห่า
ดีเพื่อมนุษยชาติด้วย
มนุษย์พ่อ ไอ้ที่กูไม่น่าไปช่วยมึงเลย
ไม่มึงทำถูกแล้วมึงทำถูกแล้ว
กูสายยอมไปกลางวงเลยนะเว้ย
โคตรเท่เลยดิกูยกให้มึงเป็นวีรบุรุษเลย
แล้วก็โดนสตันยาวจากอันติ
ไม่
ทำไมกูชอบมองจอใหญ่ทั้
มึงเป็นวีรบุรุษเว้ยมึงเป็นวีรบุรุษ
งที่มีจอโทรศัพท์ให้ดูว่าไอ้เจ๊เหี้ย
โอ้ยโอ้ยนอ
ไอ้เหี้ยมึงโดดเลยเหรอไอ้เหี้ยมาหลอดมึงขี้ขาขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ยนอ
ขาขนาดนั้นเลย
โอ้ย
กลัวกลัว
ไอ้เหี้ยมึงว่ามันลามนกกันละ
หวั่นไหว
เฮ้ปราณ
เฮ้ยโดดแล้วใช่ไหมโดดแล้วใช่ไหม
ลำคูณสองรูปแบบที่หนึ่ง
โดดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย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 โอ้
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยแล้วมึงโดดไอ้
ร้านอ่านเกม ไม่ได้นี่หว่า
ปานอัดเกมพ่อมา
ไอ้ที่นี่เบียวอย่างวะกูรับไม่ได้
เบียวจังเลย
วีบ วีบ
ร้าน ลุ้นเบสรูปแบบที่หนึ่ง
อย่าสตาร์บัสโต
เฮ้ย
ไอ้บูมึงจะทำให้ปานกูเสียหาย
ป้อมไอ้สัตว์ป้อมไอ้เหี้ยใครแบ่งเลือดวะ เอาไม่ใช่ไอ้จงกลหมายเรื่องของข้าพ่อมึงคอมโบ วัดละคอมโบ
วุ่นวุ่นวุ่น
โอ้ ยจะโดนอีก
กำลังเสริมมาช่วยแล้ว
ไอ้วีมานี่มันอยู่ในป่ามึงอะ
แป๊บนึงดิ
ในป่ามึง
มันโลมากโคตรโล
เจ้เร็วอยู่ในป่าเอ้ยไม่ในพุ่มนั่นแหละพุ่มลงมาฟ้าไปตรงนั้นอะ
ไหน ไอ้
ร้าน
โคตรเหี้ย ไอ้นั่นมันของกูนะ ไอ้เหี้ย
ไม่ ของกู
ไม่ต้องใคร
ร้านต่อสู้กับมาลอด
เราสู้กับมันเหรอ
กูว่านะถ้าเป็นผู้จะจบเกมแม่งเกิน10แล้วล่ะไอ้เหี้ยท่ามันอะ
ปานลำเร็วแบบสายซ้อนแล้วไม่กูลำดอกไม้ไม่โดนไม่
อะไรวะ กูว่าได้นะกูว่าได้กูว่าได้กูว่าได้
มาลอด ปานดอกไม้ไม่โดนอีกแล้ว
ไม่ตายเพราะมันปาไม่โดนเพราะมันลำตอนนั้นไม่โดน
เฮ้ยมันขึ้นมาไป
ปรานโยนรูปแบบที่หนึ่ง
เอาวะ
มึงอะตื่นเต้นมากเกินไปยุงจนปลาไม่โดนไอ้เหี้ย
ขึ้นแล้ว
โอ้ยโอ้ยแม่นกันเหลือเกินวะแม่นกันเหลือเกินวะ
โอเคกูขอโทษ มึงต้องใช้สมาธิสินะ
ออกมันเปิดตีใบตีไปก็เท่านั้น
แม่ออกมาแม่ออกมาเชียอัน
ร้าน
ถอยยะ
อ่านเกม
ติยัดหน้าแม่งเลยไหม
อ่านเกม หมันไส้มึงมานานแล้ว
แบ่งเลือดแบ่งเลือดแบ่งเลือด
เฮ้ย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 จะ
ฮึบฮึบไป
ฮึบ
ทำเฮ้ย
ไงล่ะโอ้
ฮึ
เฮ้ย
โห
บฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วๆไปดิ
ร้านอ่านเกม
ไอ้วีมาที่นี่หน่อยเฮ้ยวีมาที่นี่
เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก
ไอ้เหี้ยมันหนีเข้าป้อมไหนเลยอ่ะเหี้ยกูมาปั๊บมันหนีใหญ่เลยอ่ะเหี้ยเอ้ย เฮียตายนี่หว่าเหี้ยรวมกลุ่มดิ เอาจริงเหรอ
เฮ้ย
จริงเหรอ
มาถึงขนาดนี้ไม่มาตั้งแต่มีเหรอ
โอ้โหใบโอมวนหน้าเลยเหรอ
ฮึบนี่กรอ
มึงมั่นใจขนาดไหนที่ม้วนหน้าออกไป
ฮะ
มึงมั่นใจขนาดนั้นเลยใช่ไหมที่ม้วนหน้ามาเมื่อกี้ ได้ใช่ไหมดีๆมึงเข้าไปดิ
ได้
เดี๋ยว แล้ววิวันตีไปแล้ว
มาเลยเข้าไปดิ
ยิงมาเลย
เข้ามา
เอาแล้วป้อมก็ยิงกูนี่
เอาไอ้บอยตาย
ป้อมมันยิงกูหาแม่มึงเลย
ล้างแล้ว
ฟันหัวขาดไปดิ
ร้าน
นี่
ฟันหัวขาดไปดิ
ร้านไม่สนโลกรูปแบบที่หนึ่ง ร้านไม่สนโลกรูปแบบที่หนึ่ง
ตายแน่มึงตายเอาไอ้เหี้ย
มันยังลำอยู่เหรอวะไอเชียแล้วไอเชียนั้นมันสูงนะ ไปตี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 อย่าไปสนใจมันอย่าไปสนใจมันตีตีตีเข้าไปสนใจมัน
ร้านดอกไม้
เฮ้ยมันตายเฮ้ยไอ้ยูทำได้ไงวะ
เออไง
วีบจัดเลย
เอาไอ้เหี้ยกูโดนป้อม
เฮ้ยชิบหายแล้วกูอ้าบูม thank you นะ thank you นะ
บายบายเพื่อน
thank you นะ
ใครอยู่ก็อยู่
แม่มาช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ยตาเมื่อกี้นี่แบบคอเกมแบบอย่างเข้มอะครับตอนนี้นี่แบบโอ้โห
มาเมื่อกี้ฟอร์มอย่างเข้มทีนี้อย่างหมาเลยสัตว์
อะไรวะเนี่ยโยนที่หายเลย
ชอบโยนเกียร์แล้วก็ว่าไม่ตั้งใจเยอะเฮ้
ปราณล้วงแครี่
กูว่าตายกูว่าตายแน่เลย
เฮ้ยกูมา
กูว่าตายแน่เลย
เดี๋ยว
มึงมันเราอันติไอดีเราไอ้โง่
โอ้มา
ได้ป่าวะเชียร์กูได้วะ มีใครปิดมึงปะ
ปราณปราณปราณ
ตัน
กูโฟกัสกล้องหลายรอบเนี่ยเดี๋ยวดิทำอะไรสักอย่างดิ
สวย ปราณ กันอู้
เนี่ยกูติดป้อมใช่ไหมเนี่ย
กัน damage ให้กู
ไอ้ใบมึงคิดยังไงไปหน้าตรงนู้นวะ
ชอบโยนกันขนาดนั้นเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยกู
ออกไปห่างๆอยู่นี่ออกไปห่างๆจากกูเลยนะเด็กเฮียออกไปห่าง
ไบโอตามสุดขอบฟ้า
อย่าดิอ่ะไอสัตว์มึงดีไอเด็กเหี้ยเกือบแล้วมึง เด็กเหี้ยมึง
ไปห่างๆจากกู
เหี้ยเด็กเหี้ยมึง
ออกไปห่าง
ปราณจบบ้าน
เราจะนานเลยแท้
ปราณจบบ้าน
จบไม่ได้
ขึ้นบ้านนี่ขึ้นมันขึ้นมัน
ขึ้นมาเฮีย
มึงจะดีกันทุกที่
มึงโดนอะไรไล่มาเมื่อกี้
โดนเด็กต้าอยู่ที่เปิดเข้ามาไล่เปิดเรื่อยมาไล่เลย
กูไม่ไหวแล้วมีแต่พวกปัญญาอ่อนในทีมนี้
อะไรมึงอะไรมึงอะไรอะไรแต่มึงจะร้านใหญ่แล้วนะมันได้เกียร์นะมึงปิงเกียวนะ
ค่อยปีนเกี่ยว
นี่มึงกวนตีนขนาดนี้เลยเหรอใช่นี่
ไม่มีพวกมึงคิดกันไปเองทั้งนั้นเลยเนี่ยใครกูก็จังช่วยเสริม damage ให้ต่างหาก
ปลามาบันจินรี
ไปกันเลยกูหู
บุกคอมโบคู่หูยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยติดขื่อไอ้สัตว์
กูแย่แล้วกูตายแน่เลย
หือหือ
ปราณปราณรูปแบบที่ 11
หือ ล็อกขา
พ่อมึง พ่อ
เข้ามาสิเข้ามาเข้ามาฮูดาเมจ
เฮ้ย รอตี
ใครคีบเข้าวะคีบเข้าปะ
กด damage
โอ้มันติดอยู่ตรงนั้น
มันไอ้นี่ยังมันตียังเด็กต้า
ให้ดาม
ยัง
ยัง
ปราณใช้อันตี
มึงเอาจริงเหรอ
เฮ้ย
โดดดีกว่า
ได้ครับ
เด็กตั้งติดแล้ว
ชิบกูจะแตกไหมเนี่ย
เฮ้ย
ลำสุดท้ายเรียบร้อยได้ค่าอยู่
ตายแล้วบู อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนทุกอย่าง คิดแม่
จนทุกอย่างจะเว้นโดนเธอ
เห็นไหมบอกแล้วตอนนี้ต้องอัดเห็นไหมนี่โชว์เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันคือ
บักจังเลยอ่ะ
โถ
วัตถุดิบทั้งนั้นเลยเนี่ยมันวัตถุดิบของคุณเนี่ยแต่ไม่ใช่มันไม่ใช่
โถ
ขนาด
ดูค่าหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย no no please please
ล้าง
โอ้ยเอ้ยมึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ร้านฆ่าตัวตาย
โอ้ยชี้
ไอ้พวกปัญญาอ่อน
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนทีมปาร์ตี้ปัญญาอ่อนกูบอกแล้ว
ฝานป้อมแตก
อีปัญญา
มีใครไม่อยู่บ้านหรอได้พูดจังเลยเนี่ยวันนี้เนี่ยฮะ มึง
มึงดีกันจังวะไอ้สัสเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เร็วเข้าต้องไปเสริมทัพเร็วๆ
มาดีมา
โดนเนกตาโดนอะไร
มาแล้ว
ไอเด็กหน้าอะ
เฮ้ยไอ้บูม
ไอคู่หูนรกอะอยู่กลางอยู่กลาง
ไปเลย
ขอร้านหน่อยขอร้าน
เฮ้ยเด็กต้าเข้ามาในป้อมเด็กต้าเข้ามาในป้อม
เชี่ยมึงเนี่ยรอได้พวกเด็กเหี้ยสองคนนะไอ้แต่มึงอีกตัวใช่ไหม
ไอดีเรียนตีว่า
อีกตัวใช่ไหมมึงอ่ะอีกตัวใช่ไหม
ไม่มี
ทำไมนะ
ไม่มึงไปยิงป้อมไป
โอเคได้เลย
ทีเดียวจะแตกแล้วน่ะเร็ว
แต่ว่าเรียกป้อม
หวัดดี หวัดดีหวัดดี อุ้ยไปแล้วจ้า
จะกิ้งกับยิงก็ให้เลย
ปราณ ปราณปราณ อู้หู
ตายแน่
ทำไมเหมือน late game มีปัญหาวะไอ้เหี้ย
ตัวนั้นแหละรอไว้เดี๋ยวปลูกโคราชคนนี้
ไม่เห็นละ
หยุดเป็นมารผจญกับของกูดิไอ้ที่นี่
เฮ้ยจุกจุก จุกจุกบูมจุก
กลัว
บูม
จุกไปจุกจุกดิเอ้ย
อะไรล่ะ
อืม
ดูดเลือดแล้วดูดเลือดแล้วเฮ้ยขวาดูดเลือดแล้วดูดเลือดแล้ว
ไอ้เหี้ยเลย
ไอ้นี่ก็จะมาช่วยปล่อยกูตาย
กูไม่รู้มึงจะตายเร็วขนาดนั้นกูคิดว่ามึงจะใครดีๆไอ้สัส
กูก็ใครดีแล้วอ่ะ อยู่ดีมันดูดเลือดเฉยเลยอยู่ดี
อ๋อทำไมมันดูดเลือดมึงจะไม่ตายใช่ไหม
แล้วกูจะได้เรียกปอมต่อด้วย
ไม่ตาย
ขออ่าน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 นะ
ร้านเน็ตค้าง ร้านเน็ตค้าง
ข้ามไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ข้ามไปแล้ว โอ้ยเหี้ยชุดเดียวหายเลยเหรอ
ร้าน
เหยียบศพด้วยเหยียบศพด้วย
ปานล้อตีน
เนี่ยหมันไส้เหยียบศพ
ร้านล่อตีนรูปแบบที่หนึ่ง
เหยียบศพมันเหยียบศพมัน
ด้วย
ใส่ฉัน
ตายแน่ไอ้สัตว์
แย่ละ
อู้หูหูหู
ไปละ
ถอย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 
หนีดิ
เชี่ยแล้ว
ไหวเหรอไหวเหรอ
ไม่ไหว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 
ออกเลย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 
อุ้ยเชี่ยเนี่ย
ร้านพากันไปตาย
ปราณสวนกลับปราณสวนกลับ สวนกลับพ่อมึงมีใครเข้า
Help!
เรื่องหรื
ไอ้เหี้ย
น
มึงวิ่งไม่ทันหรอกไอ้สัส
มึงหนีไปดิวะ
ดูดเลือดแน่เลยอ่ะมันจะดูดเลือดเห็นไหมกูบอก
ไอ้ยูมันเอามาหามันเลยมันเอามาหามันเลย
ไม่ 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 ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่ขอสักครั้งไม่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 
ไอ้ยังโชว์อยู่เหรอวะ วิว่าตายห่ามานานแล้ว ยังโชว์อยู่เหรอวะ
ร้านถูกเพื่อนทิ้งรูปแบบที่หนึ่ง
มึงโง่ไปอยู่แล้วถามพ่อ
อ่ะเหี้ย
ไอ้ควาย
กูใส่มันแต่แท้แต่เป็นกูฟันไม่เข้าไว้สัตว์
กูบอกแล้วเอายูข้ามาเปิดไมค์ปุ๊บมันตัวโจ๊กทันทีเลย
ฟอเรนบอกอ่อน
พอเล่นบอก
มันหาเรื่อง
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
แย่ แย่แล้ว
ก็มาดิ
พวกมึงแต่ละคนนะไอ้เหี้ยหาตีให้เขาไอ้สัส
แย่แล้วเราตายแน่
เอาไปไหมเอาไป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 
ก็มาดิ
ไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นเดี๋ยว
ดิ
ไอ้เหี้ยกูออกล็อกชิวก่อนมันนึง
ไอ้เหี้ยกูต้องออกนี่ไอ้มึงกูต้องออกกันเวทเดี๋ยวโดนเวลาเบิร์ตตายสัตว์ไอ้มึง
กันตาย
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เด็กตาเข้าเด็กตาเข้าหลัง
ร้านไม่รอเพื่อนเลยเฮ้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 ยไอ้บูมไปข้างหน้าอย่ามาลัดกูโอ้บูม
เชียรัต อุ้ยเกือบตายกูไอ้เชี่ยแค่ดูดเลือดวะ
เราหิว
ว้า
เออเกือบได้อยู่ไอ้เหี้ยถอยเลย
อ้าว
ร้านตายหมด ชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยใบลานกูเห็นไอ้สัตว์
โดนปิดหนึ่งคน
ไม่เอาจริง
โดนปิดโดนปิด
มึงดูภาพมึงดูภาพไหมไอ้สัตว์
โดนปิดแหง
มันไล่ขนาดนั้นเลยเหรอวะขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยไปจุก
พี่เกิร์พี่เกิร์
ไม่ก็ผิด
ไอ้พี่เกิร์ผิดทางไอ้สัตว์เออจบแล้วขี้หมาเอ้ย
มึงมั่นใจขนาดเลยฮะไอ้ยุง มึงเก่งมากเลย
ปราณ
เฮ้ย
ความหวัง
ความหวังที่สุด
ตามต่อพี่เกอร์ เออสวยมากสวยมาก
อ่านความหวังยังไงล่ะ
คู่หูที่เหมาะสุดๆ what the fuck
อุ้ยอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยอุ้ย
ทำไมสกอร์กูเป็นอย่างนี้วะ777หัวเงินนี้เอา 77
มึงโง่ ไม่เอาคาฟานี่มาวะ
ได้เหยียบอยู่แล้วแต่บอกว่าบอกโยนก็เอาตัวนี้มาเลยแล้วกัน
โคตรเชี่ยมึงต้องฟังทุกอย่างก็ได้ปะ อยากก็ได้ปะ
ไม่มันทำถูกแล้วใบมันทำถูกแล้วเว้ยมันคือได้จุดแล้วเว้ย
เป่าก่อนมึง
เฮ้ย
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 กูใช้ปราณ
ตัวยุข้าว
มาดิมาดิมา
มาแล้ว
เฮ้ยล็อกขามันล็อกขากูจะล็อกขามัน
ดิมาดิ มาดิ อยากโดนเล่นจังเลยป่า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 
ไม่เห็นเลือดไอชิบหายแล้วเฮ้ยมันเกิดใหม่มันเกิดใหม่รอ
อู้
ไอ้เฮียจูไปนู่นเลย
ไปละบ๊ายบาย
อ้าวสวัสดี
เฮ้ยหมี หมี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 
อยู่ไหนละอยู่ในพุ่ม
เฮ้ยมันจะเกิดแล้วอ่ะเอาไงดีวะ
ล็อกขาไม่ได้ไม่ทันเมื่อกี้
ท้าย ปราณเปิดแอบิสโซดราก้อนเคดัส
เด็กต้ามา
มันมา
เอามาเปิดเลือดกูสิ
หลัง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 
อ๋อมันมา
อ้าวกูโดนตัน ไม่นะเพื่อนของฉันใครได้ฉันที ล้าง
เอาเสียเที่ยวสวัสดี เที่ยวสวัสดี
ปลาดอกไม้ไม่โดนอ่ะ
เชี่ยเลยเสียงเขาเหี้ยเลย
เด็กกระโปรง
เสียงเป็นเด็กน้อยเลย
อ่อน
เอ้ยชิบหายแล้วเราตายแน่เราตายแน่
ลาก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 ดันได้ลากดันได้เราชนะ ใสๆเชื่อกู
มาดิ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 
กูเนี่ยโค้ช เชื่อโค้ชสิหนู
จบเลยจบแล้วจบแล้ว
ผมมาแล้วโค้ชผมมาแล้วโค้ชผมมาแล้ว
ปราณจบบ้านรูปแบบที่
ไปเลยคิดตกคุง
โค้ช
11
เออ
กูบอกแล้ววัตถุดิบไอ้เหี้ยตายเหี้ยเนี่ย
เหนื่อย
ดิบไอ้เหี้ยตายเหี้ย
วัตถุดิบชั้นยอดไงล่ะ
ตายเหี้ย
คลิปนี้ก็ไม่ต้องตัดเกียร์แล้วมั้ง
เฮียบูมไม่ปั่นที่หาย
มันตัดด้วยตัวของมันเองแล้ว
ไอ้เนี่ยวะไอ้สัตว์เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ปราณ ปราณ MVP
โอ้ มันได้ยังไงวะ
โอ้ย
ไอ้ damage กูมากกว่ามึงแน่เลยเดี๋ยวนะกูรับไม่ได้ว่ะต้องดูแล้วอ่ะ
แย่แล้ว
ก็เป็นเสาหลักทั้งทีนะก็ไม่ได้ MVP ก็แปลกแล้วนะ
ดูแล้วอ่ะ
สอนหลักพ่อ
เนี่ย damage เยอะที่สุดอะ carry กับป่าทำอะไรอยู่อะครับ
เชี่ยอะไรแค่มากกว่า 4% ไอ้เหี้ยกูมามึงมากกว่าแค่4%ได้ไงวะ
เอาไป
carry กับป่าทำอะไรอยู่
กดไปดิ ให้กดไปดิ